สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลในการรับซื้อนะครับแล้วก็เหรียญที่มีราคานะครับเป็นเหรียญ10 บาทของร.9นะครับเป็นรุ่นเก่าซึ่งนะครับเป็นพระเศียรเล็กนั่นเองครับพระเศียรเล็กดูอย่างไรก็คือด้านหน้าที่เป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นขนาดเล็กกว่าปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าล่าสุดนะครับตั้งแต่ปี 51 ขึ้นมานั้นจะเป็นพระเศียรใหญ่ ซึ่งจะแตกต่างกันนะครับมี2บล็อกด้วยกันมีทั้งบล็อกรุ่นเก่าและก็บล็อกรุ่นใหม่นั่นเองครับ5 พ.ศ. 5 อันดับดังต่อไปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีอยู่ในมือนะครับ Siam Channel ขอประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับก็เอามาขายได้เลยนะครับ มาดูข้อมูลที่ผมรับซื้อในคลิปนี้นะครับตั้งใจฟังนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆท่านหาเจอท่านขายได้แน่นอนก่อนที่จะฟังข้อมูลจาก Siam Channel ในการรับซื้อคลิปนี้ขอบอกช่องทางติดต่อก่อนเลยละกันครับ นี่คือช่องทางติดต่อนะครับแอดไว้ก่อนนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางนะครับมี QR code ให้ยิงนะครับมี ID ให้แอด3 Line ID ติดต่อได้แน่นอนถ้าต้องการพูดคุยสดนะครับไปที่ ID สยาม FC นะครับในส่วนของ Line แอดด้านล่างนั้นนะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะติดต่อไม่ได้ถ้าท่านมีท่านส่งประเมินราคาได้เลยนะครับมาดูในส่วนของเหรียญที่ผมจะรับซื้อนั้นเป็นอย่างไร เพื่อนๆตั้งใจฟังนะครับใครมีปากกากระดาษก็หยิบขึ้นมาจดไว้เลยนะครับสิ่งที่ผมรับซื้อนะครับผมต้องบอกว่ารับซื้อเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้แนวโน้มพศที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเริ่มมีราคาขยับเกินหน้าเหรียญครับบางเหรียญนั้นขายได้สูงถึง 300,000 บาทครับมาฟังข้อมูลครับ ข้อมูลแรกนะครับก่อนอื่นนะฮะขอให้เหรียญของท่านเนี่ย เป็นรุ่นเก่าก่อนนะครับจุดที่ผมจะให้ดูนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญเลยนะครับที่ จะทำให้ขายได้แพง นะครับและทำให้ขายได้จริงบางพศนะครับมาดูข้อมูลครับ เหรียญของคุณนะฮะอย่าลืมนะครับเหรียญของคุณนะฮะต้องเป็นนะครับรูปลักษณ์แบบนี้ครับ ต้องเป็นสภาพแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับคือนะครับเป็นรูปลักษณ์ที่เรียกว่า มีเปล่งรัศมีในเหรียญนะฮะสังเกตดูสิครับ นี่ฮะเป็นเปล่งรัศมีในเหรียญนะครับอย่าลืมนะครับนี่คือจุดสำคัญเลยนะฮะจุดสำคัญเลยคือต้องมีเปล่งรัศมีในเหรียญ นะครับที่เป็นแบบออกลุ้งๆนะฮะนี่เป็นขีดๆนี่นะฮะเหมือนตะวันตกดินเนี่ย เหรียญของคุณต้องเป็นแบบนี้ก่อนนะครับจุดแรกเลยนะครับต่อไปเนี่ยไล่พศเลยรับซื้อเลยนะครับนะฮะต้องเป็นแบบนี้ก่อนนะครับคือนะครับเป็นแบบเปล่งรัศมีเนี่ย เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆให้ดู เป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆเนี่ย เหรียญของคุณต้องเป็นแบบนี้ก่อนครับ นะครับเป็นเปล่งรัศมีแบบนี้ก่อนนะฮะอยู่ในเหรียญนะครับที่เป็นขีดๆนี้นะครับ ที่เป็นขีดๆใหม่ๆเนี่ยออกลุ้งๆนี่นะฮะเหรียญของคุณต้องเป็นแบบนี้ก่อน นะครับเป็นสภาพ UNC นะครับนี่ฮะ ที่เป็นเปล่งรัศมีเห็นไหมครับเพื่อนๆดูคมๆสวยๆแบบนี้เห็นไหมครับดูความสวยงามของเหรียญนี้ครับ นี่ฮะจุดแรกเลยนะครับที่ต้องดูนะฮะจุดแรกเลยที่ต้องดูคือเนี่ย นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเปล่งรัศมีแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับเหรียญคุณต้องเป็นแบบนี้ก่อนนะครับเนี่ยฮะ ต้องเป็นเปล่งรัศมีสวยๆแบบนี้ก่อน นะครับโอเคนะครับนี่คือจุดที่1ที่ต้องดูนะครับต่อไปนะครับต่อไปในสิ่งที่ผมจะไล่เรียงนะฮะเพื่อนๆมีปากกากระดาษก็จดไว้ก็แล้วกันนะครับ ให้ท่านดูที่พศอย่างเดียวเท่านั้น นะครับพศอย่างเดียวเท่านั้นขายได้เลยครับ1อันดับ1นะครับอันดับ1ของเหรียญ10บาทที่มีการประกาศรับซื้อนะครับคือปีพศ 2533 ครับ ปี 2533 เนี่ยมีจำนวนการผลิตอยู่ที่100เหรียญครับราคาสภาพสวยๆแบบนี้อาจสูงถึงเหรียญละ 300,000 บาทครับต่อเหรียญนะครับถ้าใครพบเจอและครอบครองอยู่นะครับถ้าสมมติว่าสภาพไม่ใช่แบบนี้ซื้อไหมซื้อนะครับแต่อาจจะไม่ได้ในราคาที่สูงขนาดนี้นะครับต่อที่อันดับที่2นะครับอันดับที่2จำนะครับจำพศนะเพื่อนๆนะครับจำพศนะครับปี 2531 ครับ ปี 2531 นั้นนะครับคือมีจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 60,200 เหรียญครับ ต่อที่อันดับที่3นะครับที่มีการประกาศรับซื้อนะครับปี 2541 ครับปี 2541 นั้นตามข้อมูลนะครับมีจำนวนการผลิตออกมา 970,000 เหรียญครับ ต่อที่อันดับที่3นะครับขออภัยครับอันดับที่4นะครับถือว่าเป็นพศใหม่นะครับพศใหม่เนี่ยตั้งแต่อันดับ4อันดับ5เนี่ยต้องเป็นสภาพแบบนี้เท่านั้นนะครับต้องเป็นสภาพแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้า1ถึง3อันดับนะครับปี 33 31 41 นั้นไม่ต้องเป็นสภาพแบบนี้ผมก็ซื้อให้แต่ถ้าปี อันดับ4อันดับ5ที่จะพูดดังต่อไปนี้2พศดังต่อไปนี้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นถึงจะรับซื้อนะครับ อันดับที่4ที่รับซื้อนะครับคือปีพศ 2542 ครับ นะฮะ4142 ขายได้แล้วนะครับถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับ42เอามาขายได้เลยนะครับ42ครับมีจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 1,030,000 เหรียญนะครับ1ล้านนะฮะขออภัยครับประมาณ 1,030,000 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเอามาขายได้นะครับในส่วนของปี42นะที่เป็นสภาพแบบนี้นะครับนำมาขายได้เลยนะครับอย่าเอาไปใช้นะถ้าไปใช้เนี่ยมีราคาเพียงแค่10 บาทเท่านั้นนะครับแต่ถ้ามาขายที่นี่ได้แพงนะครับบอกว่าได้แพงเลยนะครับถ้าเป็นปี42นะครับไม่ต่ำกว่าหลักร้อยขึ้นนะฮะไม่ต่ำกว่าหลักร้อยขึ้นนะครับปี42นะครับมีจำนวนการผลิต 1,030,000 เหรียญนะครับ ต่อที่อันดับสุดท้ายครับอันดับสุดท้ายท้ายสุดเลย เนี่ยยังหาไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าท่านมีสภาพแบบนี้อย่าลืมนะครับ จุดที่ผมให้ดูนะฮะ2 พ.ศ. ที่จะพูดนะฮะ ที่บอกสุดท้ายนะครับปี42และอีกปีหนึ่งก็คือนะครับปีพ.ศ. 2534 ครับ นะครับ อันดับที่ 5 ที่รับซื้อนะครับปี 2534 นะครับ มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับตามข้อมูล 1,380,650 เหรียญเพราะฉะนั้นอันดับ 4 กับอันดับ 5 นั้นจำเป็นอย่างยิ่งต้องเป็นเหรียญแบบนี้ครับ จำเป็นอย่างยิ่งต้องเป็นเหรียญแบบนี้เท่านั้นถึงซื้อนะครับ 42 34 นะครับเพื่อนต้องเป็นเหรียญแบบนี้เท่านั้นถึงซื้อนะครับที่เป็นเปล่งรัศมีในเหรียญแบบนี้เท่านั้นถึงซื้อนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับปี 33 นะครับ 3141 นะครับขอยินดีรับซื้อกับเพื่อนๆนั้นในทุกสภาพนะครับถ้าเป็นสภาพแบบนี้ได้ราคาสูงถ้าสภาพผ่านงานใช้ก็ประเมินต่ำลงตามสภาพของเหรียญนั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอก็ติดต่อเรามานะครับเนื่องจาก QR code แล้วก็ ID นั้นให้ไว้นะครับก่อนเข้ารายการแล้วล่ะนะครับหน้าคลิปก็แล้วกันใครดูไม่ทันก็กลับไปดูคลิปใหม่นะครับขอฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆเพื่อจะได้ทันเหตุการณ์นะครับแล้วก็นะครับได้ดูนะครับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Siam Channel นะครับสำหรับนะครับใครที่ต้องการหารายได้เสริมนะครับต้องการรับเหรียญรับธนบัตรหายากของเราไปจำหน่ายต่อนะครับเพื่อที่จะสร้างนะครับเรียกว่ารายได้เสริมนั้นอย่าลืมสมัครหน้าช่องก่อนนะครับถ้าไม่เป็นสมาชิกเราไม่ปล่อยของให้นะครับเราให้เกียรติสมาชิกของเราเท่านั้นแต่ถ้าท่านต้องการขายส่งภาพอย่างเดียวครับถ้าใช่เราประเมินราคาทันทีถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตอ่านก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่เห็นผมอ่านนะครับอย่าลืมนะครับรอนิดนึงเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นส่งข้อความนั้นเข้ามาจำนวนมากเรากำลังไล่อ่านให้อยู่แต่ถ้าเกิน1วันหรือ2วันยังไม่อ่านนั้นช่วยส่งมาใหม่ด้วยนะครับเนื่องจากว่าไลน์ของท่านนั้นอาจเด้งออกไปนั่นเองครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กดติดตามช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ